สวัสดี และยินดีต้อนรับสู่การนำเสนอ Crowd One แบบ สี่ นาที ก่อนอื่น ผมอยากเตือนคุณเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะไม่รับผิดชอบ เราไม่ใช่บริษัทการลงทุน บริษัทการเทรด หรือบริษัทคริปโตเคอเรนซี การอยู่กับพวกเรานั้น หมายความว่าคุณมีหน้าที่รับผิดชอบเต็มรูปแบบสำหรับสถานการณ์การเงินของคุณเอง เอาล่ะ มาดูโดยรวมแบบสั้นๆกันว่าอะไรคือ Crowd One และภารกิจของบริษัทเราคืออะไร ณ จุดนี้คุณอาจจะเคยได้ยินชื่ออาลีบาบา ณ วันนี้ผมจะใช้อาลีบาบาเป็นที่อ้างถึงเพื่อที่จะอธิบายว่าพวกเรากำลังทำอะไร ผมก็จะอ้างอิงถึงบริษัทชื่อดังอื่นๆเช่นกัน อย่างเช่น Uber และ Booking ดอท คอม เป็นต้น อะไรคือเป้าหมายหลักของแพลตฟอร์มทั้ง สาม นี้ ธุรกิจ สาม อย่างที่แตกต่างเหล่านี้มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือพวกเขาจำเป็นต้องมีลูกค้า ดังนั้นพวกเขาจึงพยายามหาลูกค้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ด้วยหลากวิธี ยกตัวอย่างเช่น พวกเขาใช้ Google Ads และลงโฆษณาบนทีวี นิตยสาร และบิลบอร์ด อย่างที่คุณคิดได้นั่นแหละ ว่าพวกเขาแต่ละบริษัทต่างก็ทุ่มเงินเพื่อหาลูกค้า แล้วลูกค้าทำอะไรให้บริษัทเหล่านี้ล่ะ ลูกค้านั้นได้รับแรงจูงใจจากโฆษณาและแพลตฟอร์มอาลีบาบาเพื่อที่จะซื้อสินค้า ซึ่งหมายความว่าลูกค้าจะจ่ายเงิน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น บริษัทก็จะทำการส่งสินค้าไปยังลูกค้า และอาลีบาบาก็ได้ส่วนแบ่งเล็กๆ เมื่อลูกค้าสั่ง Uber ทาง Uber ก็จะได้เงิน หากลูกค้าจองโรงแรมผ่าน Booking ดอท คอม ทางแพลตฟอร์มเองก็จะได้ส่วนแบ่ง นี่เป็นตัวอย่างที่ง่ายที่สุดซึ่งอธิบายได้ว่าระบบมันทำงานยังไง แพลตฟอร์มที่ถูกอ้างถึงนั้นเป็นธุรกิจที่มีความเสี่ยงใหญ่ ซึ่งบริหารได้อย่างราบรื่นและง่ายดาย จุดนี้คืออาลีบาบาไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทสินค้าแต่อย่างใด พวกเขาก็เพียงแค่เปิดโอกาสให้ธุรกิจอื่นๆมาขายสินค้าของพวกเขา ซึ่งคล้ายกันกับ Uber ที่ไม่ได้เป็นเจ้าของรถแต่ละคัน และ Booking ดอท คอม ซึ่งไม่ได้เป็นเจ้าของโรงแรมที่ลูกค้าจองแต่อย่างใด ดังนั้นสิ่งพื้นฐานของสิ่งที่เกิดขึ้นณจุดนี้คือการอ้างถึงลูกค้าให้เข้าถึงสินค้าและผู้ให้บริการ ตอนนี้เราก็ได้มาถึง Crowd One อะไรคือ Crowd One Crowd One คืออุตสาหกรรมเครือข่ายที่ใช้กันตลอดเวลาเพื่อที่จะสร้างฝูงชนของพวกเราเอง หรือพูดอีกอย่างก็คือเรากำลังสร้างฐานลูกค้า แล้วเราทำยังไง ผ่านการตลาดเครือข่าย ทำไมล่ะ เพราะมันคือวิธีที่ดีที่สุดในการเข้าถึงลูกค้าในขณะที่เปิดโอกาสให้ธุรกิจอื่นทำเงินได้ ที่ Crowd One นี้เราได้นำเสนอสินค้าและบริการอันหลากหลายเช่นเดียวกัน เรามีเอเจนซี่การเดินทางที่น่าทึ่งของพวกเราเอง ซึ่งคล้ายคลึงกับ Booking ดอท คอม ซึ่งคุณสามารถจองโรงแรมและการท่องเที่ยวได้ด้วยตัวเอง และได้ราคาที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน แต่ Crowd One นั้นมีมากกว่าแค่เอเจนซี่การเดินทาง มันยังเป็นแพลตฟอร์มเพื่อการศึกษาอีกด้วย อย่างที่คุณทราบ พื้นฐานการศึกษาที่โรงเรียนนั้นสร้างเงินได้ในขั้นพื้นฐาน หากคุณต้องการหาเงินได้จริงๆ คุณจำเป็นที่จะต้องลงทุนในเรื่องของเวลา และเงินลงทุนในการศึกษาและความรู้เพิ่มเติมนอกบรรยากาศโรงเรียนแบบทั่วไป อีกทั้งเรายังขอแนะนำระบบ Affiliate ของพวกเราที่มีชื่อว่า AffilGo และแพลตฟอร์มการพนันออนไลน์ มันเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการเล่นเกมจริง ซึ่งให้บริการเกมยอดฮิตหลายเกม อย่างเช่น Blackjack Baccarat Roulette Poker และอื่นๆ อีกไม่นานนี้เราจะสร้างแพลตฟอร์มใหม่ของเราซึ่งมีชื่อว่า Mixter สำหรับการให้บริการเกมโซเชียลมีเดียเพิ่มเติม แพลตฟอร์มของพวกเราได้เสนอโอกาสสุดพิเศษให้กับลูกค้า เพื่อที่จะได้รับทุกสิ่งที่พวกเขาต้องการไว้ในที่เดียว คุณสามารถจองโรงแรมได้ง่ายๆ ที่ออฟฟิศส่วนตัวของคุณ เข้าส่วนโปรแกรมการศึกษาและเล่นเกม โดยทั้งหมดนี้สามารถทำผ่าน Crowd One ได้ เพิ่มเติมคือกำไรที่เข้า Crowd One นั้น ทาง Crowd One จะไม่ได้รับเงินจำนวนเต็ม กำไรนั้นจะกลับไปยังสิ่งที่เรียกว่าระบบ Crowd One Rewards ระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ผลประโยชน์แก่ลูกค้า และทำให้พวกเขาสนใจแพลตฟอร์มอยู่เรื่อยๆ คุณสามารถเก็บ Crowd One Rewards ได้ ซึ่งคล้ายๆกับไมล์หรือแต้ม หากคุณบินด้วยสายการบิน คุณเก็บไมล์เมื่อคุณใช้โปรแกรม Cashback คุณสะสมแต้ม ซึ่งสามารถแลกได้ในภายหลัง นี่คือสิ่งที่พวกเรากำลังทำใน Crowd One พวกเรากำลังใช้แพลตฟอร์มที่อ้างถึงที่ผ่านมานี้ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ เป็นแบบแผนเพื่อสร้างบางสิ่งที่ใหญ่กว่า บริษัทของพวกเรานั้นไม่เพียงแต่มีสินค้าและบริการเท่านั้น แต่ผลประโยชน์จริงๆสำหรับฐานลูกค้าของเรานั้นจะเพิ่มคุณภาพชีวิตของพวกเขา นี่คือ Crowd One